เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ All New Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบสี่ มาพร้อมแพลตฟอร์ม TNGA-F แบบ Tacoma ปีหน้าเจอกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ ข่าวข่าวของ Toyota Hilux Revo ใหม่ ก็ออกมาให้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดมีความเชื่อมโยงระหว่างการวิ่งทดสอบของ Toyota Tacoma Generation ใหม่ ที่จะมาพร้อมกับแพลตฟอร์ม TNGA-F และแน่นอนว่าหากเป็นเรื่องจริง All New Toyota Hilux Revo ใหม่ จะมาพร้อมกับขนาดมิติตัวถังที่ใหญ่กว่ารุ่นเดิม ทางทีมงานไปพบข้อมูลในวิกิพีเดียที่เป็นภาษาไทยพบว่า มีการระบุรุ่นรถยนต์เพิ่มเติม ที่จะใช้แพลตฟอร์ม TNGA-F ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีอยู่ สอง รุ่นนั่นคือ Toyota Fortuner และ Toyota Hilux Revo อาจจะยังไม่ใช่ข้อมูลที่มีการยืนยันจาก Toyota นะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้ ซึ่งในปัจจุบันยังไม่เห็นมีการทดสอบรถยนต์คันจริงของ Toyota Hilux Revo ออกมา แต่เป็นแฟนก็ได้แต่เฝ้ารอว่ารูปร่างหน้าตา รวมถึงการออกแบบในส่วนต่างๆ จะออกมาสู้กับเจ้าตลาดได้หรือไม่ สำหรับเพื่อนๆแล้วคิดว่า All New Toyota Hilux Revo ควรเน้นในเรื่องใดเป็นพิเศษ เพื่อให้สามารถขึ้นมาเป็นที่หนึ่งในตลาดรถกระบะในบ้านเราได้ เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ